เดี๋ยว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 ใช่หรอ ใช่ร้านนี้จริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ย ใช่หรอ มาเจอแบบนี้ผมนี่งงเลยครับ โอ้หอยเชลล์อบชีสอย่างยืดอะหมูหันตัวใหญ่มาก สายไข่อย่างผมนี่ชอบจานนี้มาก จิ้มจุ่มจานเล็กหรือว่าจานยักษ์มีจัดเต็มเลยครับผมแล้วนี่ดูบรรยากาศของเขาดิโอ้โห ไม่ได้มาร้านนี้นาน ร้านเปลี่ยนไปมากเลยอะทุกคน นี่มันกลายเป็นบาหลีลำลูกกาชัดๆ ใครที่เคยไปร้านนี้ตั้งแต่เปิดในช่วงแรกๆนะครับผม คุณกลับไปอีกทีคุณงงแน่นอนเลยครับว่าเฮ้ยนี่ใช่ร้านเดียวกันหรือเปล่า แล้วที่นี่ก็คือ จิ้มจุ่มยักษ์ลำลูกกาคลองห้า จิ้มจุ่มยักษ์มีแค่สาขาลำลูกกาสาขานี้สาขาเดียวเท่านั้น เขาขยายร้านกว้างขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก แล้วก็เปลี่ยนวัสดุของพื้นสะพานให้แข็งแรงขึ้นด้วย
เดี๋ยวมาดูภาพตอนร้านเปิดใหม่ๆกันบ้างดีกว่านะครับแล้วไปเปรียบเทียบกับปัจจุบันนะครับผมว่าร้านเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหน
และนี่ก็คือภาพตอนร้านเปิดใหม่ๆนะครับทุกคนดูดิสะพานกลางน้ำยังเป็นไม้ไผ่อยู่เลย แล้วด้านหลังสะพานก็ยังเป็นทุ่งนาอยู่ ที่นั่งด้านข้างก็มีอยู่แค่ข้างเดียวด้วยทุกคน
และนี่คือโซนใหม่ที่เคยเป็นทุ่งนามาก่อนนะครับผม
นี่ถ้าอาหารของเขาไม่เด็ดจริงๆร้านเขาไม่เติบโตได้ขนาดนี้นะเนี่ย
โซนที่นั่งเขาก็มีให้เลือกหลายโซนเลยนะครับผมไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนในโซนที่นั่งไม่เพียงพอกับความต้องการของลูกค้าเขานะครับเลยทำให้ลูกค้าต้องมานั่งรอจนล้นออกมานอกร้านนะครับผมแต่ปัจจุบันนี้มีที่นั่งเยอะแยะมากมายเลยนะครับใครที่ไปช่วงแรกแล้วเคยถอดใจว่าต้องรอที่นั่งนานนะครับลองไปใหม่นะครับผมตอนนี้ที่นั่งเพียบ
บรรยากาศตอนเย็นก็ดีไม่แพ้ตอนกลางวันเลยนะครับเขาประดับไฟทุกโซน ยิ่งทำให้บรรยากาศร้านดูสวยงามยิ่งขึ้นไปอีก แล้วเขาไม่ได้ตกแต่งประดับไฟไว้แค่ข้างบนอย่างเดียวนะครับ ตามริมขอบซุ้มที่นั่งหรือริมขอบสะพานนะครับผมเขาก็ตกแต่งไว้เหมือนกัน เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นขอบเส้นทางเดินได้ง่ายๆนะครับ แล้วที่นั่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของร้านจะติดริมน้ำเลยครับทุกคนบรรยากาศก็จะดีแบบนี้เลยครับ แม้ในวันที่ฝนโปรยบรรยากาศก็ยังสวยงามเลยครับทุกคน แล้วในแต่ละเทศกาลร้านเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนตกแต่งให้เข้ากับเทศกาลเช่นกันครับ นอกจากนี้ทางร้านเขาก็ยังมีดนตรีสดเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวเมนูอาหารกันบ้างดีกว่าครับ
เริ่มต้นจากเมนูที่ผมชอบที่สุดของร้านตั้งแต่ที่ผมชิมมาเลยครับ แล้วนี่ก็คือเมนูยำสามไข่เดือดนะครับผมก็ได้แก่เป็นไข่แมงดานะครับผมแล้วก็ไข่ปลาเรียวเซียวแล้วก็ไข่ปูนะครับทุกคน
เมนูต่อไปคือเมนูตำมาม่าปลาร้าทะเลรวมนะครับผมร้านนี้เขาเด่นเรื่องปลาร้านะครับผมแล้วผมชอบเมนูนี้ตรงที่ว่ามันไม่เค็มอะครับรสชาติเขาจะออกนัวๆแซ่บๆครับเมนูต่อไปคือเมนูหมูหันทองคำนะครับผมเมนูนี้ผมขอตั้งฉายาให้เขาใหม่ได้ไหมอ่ะผมขอตั้งฉายาให้ใหม่ว่าเป็นหมูหันฮ่องกงนะครับพอเครื่องเคียงที่เขาเตรียมไว้ให้เรากินกับหมูหันน่ะพอกินรวมกันแล้วโหยเหมือนอาหารฮ่องกงเลยอะทุกคนอร่อยมากเลยนะใครไปนี่อยากให้ลองนะครับผมยิ่งถ้าเกิดว่าไปกันหลายคนสั่งมาตัวหนึ่งกินกันคุ้มเลยครับพอเขาย่างหมูหันออกมาได้หนังกรอบมากๆแล้วเนื้อก็นุ่มฉ่ำเมนูต่อไปคือเมนูเนื้อวัวแองกัสคลุกฝุ่นนะครับเนื้อวัวแองกัสไม่ต้องพูดถึงนะครับผมเป็นเนื้อที่คุณภาพดีอยู่แล้วนะครับผมสายเนื้ออย่างผมนี่ชอบมากๆเลยครับผมเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับทุกคน ต่อไปมาดูเมนูจิ้มจุ่มยักษ์กันบ้างดีกว่านะครับผมซึ่งชุดนี้มีชื่อว่าหานุมานนะครับผมเป็นไซส์ M นะครับผมเป็นเซตเนื้อนะครับเนื้อที่เขาใช้เป็นเนื้อวัวออสเตรเลีย Black Angus นะครับซึ่งจัดว่าเป็นเนื้อที่มีคุณภาพนะครับผมและเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกเลยนะครับเพราะเนื้อของเขานอกจากจะมีสีแดงสวยแล้ว ยังมีไขมันแทรกอยู่ในกล้ามเนื้ออยู่มากเลยทำให้เนื้อของเขามีความนุ่มต่อไปเป็นจิ้มจุ่มยักษ์สำหรับสายกินหมูกันบ้างนะครับผมเมนูนี้เป็นขนาดไซส์ M นะครับผมชื่อว่าทศกัณฐ์นะครับแล้วหมูที่เขาใช้เนี่ยเป็นหมูอนามัยปลอดสารนะครับผมไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดงตลอดการเลี้ยงดูแล้วก็ปลอดยาปฏิชีวนะด้วยครับเมนูต่อไปคือเมนูเมี่ยงปลากระพงนะครับรสชาติเหมือนกินเมี่ยงเลยทุกคนพอเขาให้เครื่องเคียงของเมี่ยงมาครบเลยครับเมนูต่อไปคือเมนูหอยนางรมทรงเครื่องเขาเสิร์ฟมาพร้อมกับชุดขันโตกแบบนี้เลยนะทุกคนแล้วก็ให้เครื่องเคียงมาครบที่สำคัญก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดคือเด็ดมากเลยครับ
เมนูต่อไปคือเมนูยำยักษ์เดือดนะครับเป็นเมนูยำที่รวมอาหารทะเลสดนะครับผมก็จะมีกุ้งสดหอยนางรมสดแล้วก็ปลาแซลมอนสดนะครับเมนูต่อไปคือเมนูหอยเชลล์ฮอกไกโดย่างชีสเป็นเมนูที่มาเสิร์ฟแล้วควรกินเลยนะครับเพราะว่าชีสเวลาเย็นตัวลงแล้วว่ามันจะเกาะกันเป็นก้อนนะครับผมมันจะไม่เป็นยืดๆอ่ะแล้วผมมาถ่ายรูปนานมากกว่าจะได้กินคือมันเย็นแล้วว่าวิธีที่ผมใช้ก็คือนี่เลยครับเอาไปวางไว้บนฝาหม้อจิ้มจุ่มนะครับแบบนี้เลยครับนี่อุ่นด้วยความร้อนจากไอน้ำของหม้อจิ้มจุ่มแบบนี้เลยครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนี่ชีสยืดแบบนี้เลยทุกคนโอ้ยน่ากินมากๆรสชาติมันจะมีความเค็มๆนะครับผมเพราะว่าชีสมันจะมีความเค็มใครที่ชอบกินชีสก็จะรู้รสชาติของชีสอยู่แล้วนะครับผม
ต่อไปคือเมนูตำข้าวโพดคอหมูย่างนะครับ
ข้าวโพดเขาจะหั่นมาเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะครับชอบตรงที่ว่าข้าวโพดเขาไม่มีกลิ่นหืนนะครับเม็ดข้าวโพดเนื้อแน่นเพราะเคยไปกินมาอยู่ร้านนึงเหมือนเขาเอาข้าวโพดค้างคืนมาทำให้อะครับมันจะมีกลิ่นหืนและเม็ดของข้าวโพดมันก็จะเหี่ยวๆแฟบๆไม่แน่นนะครับ
เดี๋ยวเรามาสรุปรายละเอียดของร้านกันอีกทีดีกว่านะครับผมร้านนี้มีชื่อว่าจิ้มจุ่มยักษ์ลำลูกกานะครับตั้งอยู่ในลำลูกกาคลองห้านะครับ
อยู่บนถนนบึงคำพ้อยนะครับ
จะอยู่ใกล้กับวัดแจ้งลำหินนะครับผมแล้วก็ติดกับหมู่บ้านศุภาลัยการ์เด้นวิววงแหวนลำลูกกาเลยครับร้านเขาเปิดทุกวันนะครับผมตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ นาฬิกานะครับผมจนถึง ห้าทุ่มครึ่งครับย้ำอีกทีนะครับจิ้มจุ่มยักษ์มีสาขาเดียวนะครับผมสาขาลำลูกกาเท่านั้นนะครับถ้าใครชอบก็ลองตามไปดูนะครับผมโดยเฉพาะคนที่ชอบกินอาหารอีสานนะครับผมผมว่าร้านนี้เด็ดเอาเป็นว่าผมขอตัวลาไปก่อนนะครับส่วนครั้งหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูอีกนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย